ค่ะวันนี้ขอเสนอ ต้นถุงเงินถุงทองชำนะคะ อันนี้ที่เรา นำมาจากต้นแม่นะคะ เราขุดมาจากต้นแม่ อันนี้เขาจะเป็นใบแล้วนะ เนี่ยค่ะ เราจะมาชำตรงทรายนะคะ เขาจะชอบมากเลย เพราะว่าทรายจะมีความร่วงซุยนะคะ คลิกก่อนเราจะชำที่ลงดินนะ ต้นที่เราชำลงดินนะ เขาก็จะ เป็นแบบนี้นะ อันนี้เราชำลงทรายนะ ดูราก เขาจะแตกดีมากเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขาชอบค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หัวที่เราผ่าไว้นะคะ ก็จะโตช้านะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นต้นแม่พันธุ์ของเราเนาะ ที่เราขุด รากแล้วก็ ไข่นะคะ ไปปลูกไปชำไว้นะคะ